ตำรวจติดตามจนพบเบาะแสที่หลบซ่อนของผู้ต้องหาแล้วก็เข้าตรวจค้นเพื่อจับกุมกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาพบผู้ต้องหา2คนอยู่ภายในห้องพักตรวจค้นพบเงินสดของกลางตรวจนับได้ 1,900,000 บาท พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้ง2คนเบื้องต้นรับสารภาพว่าเป็นนายหน้าติดต่อซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลโดยจะเลือกลูกค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ผ่านทางแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะขณะที่การซื้อขายกับกลุ่มผู้เสียหายนั้นเคยซื้อขายกันมาก่อนหน้านี้แล้ว2ครั้งแต่ว่าเป็นการซื้อขายกันในจำนวนไม่มากซึ่งก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเป็นการซื้อขายเพื่อให้อีกฝ่ายเชื่อใจจนเมื่อกลุ่มผู้เสียหายเพิ่มยอดซื้อจำนวนมากขึ้นกลุ่มผู้ต้องหาจึงได้ร่วมกันวางแผนปล้นทรัพย์ค่ะ
เลือกเหยื่อแล้วก็มีการพูดคุยกัน เมื่อมีการติดต่อก็มีการแลกไลน์กันแล้วก็ติดต่อคุยผ่านทางไลน์ นะครับแล้วก็เมื่อ เหยื่อหลงเชื่อก็ติดต่อลองใช้วิธีการ หลอกให้ซื้อก่อนนะครับเล็กๆน้อยๆนะจำนวนเงินไม่มากเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อให้ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับเมื่อมีการซื้อที่มีปริมาณมากขึ้นนะครับก็ ดำเนินการวางแผนในการปล้นครั้งนี้นะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุอีก5คนมีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านพักย่านประชานิเวศ 3เมื่อราว 22 นาฬิกาหลังก่อเหตุซึ่งผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นบ้านเช่าโดยหลังก่อเหตุก็ได้เข้าไปเก็บสัมภาระแล้วก็มีการแบ่งเงินกันก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันหลบหนีไปสำหรับเงินอีก 1,500,000 บาทที่เหลือผู้ต้องหาก็อ้างว่าอยู่กับนายปุ่นซึ่งเป็นตัวการที่วางแผนปล้นเงินในครั้งนี้ค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังระบุว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขณะนี้พบมี7คนซึ่งยังเหลืออีก5คนที่ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวและก็ร้องขอหมายจับจากศาลในความผิดปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธในเวลากลางคืนแล้วก็ใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดค่ะ